การลาออกจากตำแหน่งของคุณปรีดีดาวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทั้งที่เข้ามารับตำแหน่งได้ ไม่ถึง1เดือนนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นสัญญาณที่อันตรายมากๆนะครับสำหรับการทำงาน บริหารประเทศทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้ว่าการให้เหตุผลเรื่องการลาออกจะเป็นเรื่องของสุขภาพ แต่ น้อยครับที่คนไทยทั้งประเทศจะเชื่อว่าเป็นปัญหาสุขภาพสืบเนื่องจากก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมีรายงานข่าวออกมาตลอดเวลานับตั้งแต่ที่คุณปรีดีเข้ามารับหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้น มีปัญหาการบริหารภายในกับคุณสันติพร้อมพัฒน์ ซึ่งเป็นบิ๊กเนมของพปชร.ใน ฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จนท้ายสุดน่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าแบกรับความกดดันและรับสภาพการเมืองไม่ไหว มันไม่ได้สวยงามมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดจึงตัดสินใจลาออกไปในท้ายที่สุด นี่คือสิ่งที่สังคม ให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของสุขภาพตามที่มีการกล่าวอ้าง การลาออกของคุณปรีดีทำให้นึกถึง คณะสี่กุมาร และคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ซึ่งก่อนที่คุณสมคิดจะลาออกพร้อมกับสี่กุมารเนี่ยนะครับคุณสมคิดได้ พูดเอาไว้ อย่างน่าคิดว่า คนดีๆอยู่ไม่ได้การเมืองยุคนี้ มันเป็นประโยคคลาสสิกเป็นประโยคอมตะเป็น คำตอบของทุกสิ่งทุกอย่างใช่หรือเปล่า ว่าคนดีๆอยู่ไม่ได้ที่ผ่านมาผมก็เคยพูดอยู่เสมอนะครับถ้าเราใช้คำว่าคนดีๆอยู่ไม่ได้ในสถานที่ ใดก็ตามแต่แสดงว่าสถานที่นั้นเนี่ย มันมีคนไม่ดีอยู่ คนดีจะอยู่กับคนไม่ดีไม่ได้ ท้ายสุดก็จะเป็นคนดีที่จะเสียท่าให้กับคนไม่ดี อันนี้เป็น ชีวิตจริง โดยทั่วไปที่เราเห็นในสังคมคุณผู้ชมก็ลองนึกดูสิครับว่า ถ้าเราเป็นคนดีๆไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ดีเราจะอยู่ไม่ได้แต่คนไม่ดีสามารถอยู่ได้ ทุกสถานที่ แน่นอนครับการที่คุณสมคิดพูดเอาไว้ในวันนั้น แล้วหลังจากที่แก๊งคุณสมคิดลาออกไปมาจนถึงคุณปรีดีดาวฉาย มันทำให้คิดว่าคำพูดของคุณสมคิดมันคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ของคุณปรีดีหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมา ภาพของนักวิชาการแก๊งสี่กุมาร ไม่ว่าจะเป็นคุณอุตมะนักธุรกิจอย่างคุณสนธิรัตน์ นะครับและอีกหลายๆคนคุณสุวิทย์เมสินทรีย์อาจารย์กอบศักดิ์เป็นภาพของคนดีทั้งนั้นเลย ที่อยู่ไม่ได้ ทั้งถูกยึดตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคถูกกดดันอย่างหนักจนต้องประกาศลาออกจากเก้าอี้รัฐมนตรี และที่สำคัญลาออกหมดเลยครับทุกตำแหน่ง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกเลยและไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาทำงานการเมืองอีก วันนี้ภาพของคุณปรีดีดาวฉายซ้ำเข้ามาอีก ก่อนหน้านี้ ถ้ามองลึกเข้าไปอีกก็จะเห็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ก็อยู่ไม่ได้ ก็คือหม่อมเต่า ไม่ได้มีใครปฏิเสธถึงความดีของหม่อมเต่านะครับ ไม่ได้มีใครปฏิเสธถึงจิตใจของท่านแต่ทุกคนปฏิเสธเรื่องของการทำงาน แต่ในขณะเดียวกันไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนหม่อมเต่าไม่ได้แค่ลาออกจากเก้าอี้กระทรวงแรงงานนะครับลาออกจากหัวหน้าพรรคและสมาชิกพรรค เราจะเห็นเลยนะครับไล่ตั้งแต่หม่อมเต่ามาจนถึงแก๊งสี่กุมารคุณสมคิด และจากคำพูดคุณสมคิดจนมาถึงคุณปรีดีดาวฉาย มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่อยู่ไม่ได้ สังเกตไหมครับมันจะมีคนประเภทหนึ่งซึ่งถ้าจะว่าไปก็คงเป็นประเภทคล้ายๆกันที่ถูกขีดเส้นใต้ว่าเป็นคนดี ที่อยู่ไม่ได้ แล้วคนที่อยู่ได้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นคนประเภทไหน แน่นอนครับสังคมภายนอกก็มองเห็นว่าอะไรเป็นอะไร แล้วหลังจากนี้พลเอกประยุทธ์จะไปเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีคลัง แล้วคนที่อยู่รายล้อมพลเอกประยุทธ์ในปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้ที่เขาอยู่กับพลเอกประยุทธ์เนี่ย เขาอยู่ด้วยเหตุผลอะไร เขาอยู่ด้วยเหตุผลผลประโยชน์ทางการเมือง ตำแหน่ง อำนาจบารมี หรือเขามีความรักความศรัทธาที่จะสนับสนุนการทำงานช่วยเหลือพลเอกประยุทธ์จริงๆและทำไมคนจำนวนหนึ่งเขาถึงต้องออกไป พลเอกประยุทธ์ต้องสำรวจตัวเองสำรวจสถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างหนักเลยนะครับเพราะณขณะนี้เชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าคนไทยทั้งประเทศที่มองเหตุการณ์นี้ สูญเสียความเชื่อมั่นไปหมด ว่าประเทศของเราจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนต่อไปอย่างไรครม.ชุดนี้เหมือนกับมีนายก กับนักการเมืองประเภทหนึ่ง อยู่ด้วยกัน ซึ่งมองไม่เห็นอนาคตเลยซะด้วยซ้ำไปว่า จะนำพาประเทศชาติเนี่ยไปสู่ คำมั่นสัญญาที่เคยบอกว่า มั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืนได้อย่างไร แล้วพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีไปอีกนานขนาดไหน ทำไมพลเอกประยุทธ์ถึงมั่นใจว่าตนเอง เท่านั้นที่เป็นนายกรัฐมนตรีและจะนำพาประเทศชาติได้ ทำไมพลเอกประยุทธ์ถึงมั่นใจขนาดนั้นประเทศนี้ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ ที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศ แล้วก็นำพาประเทศไปสู่วันข้างหน้าประเทศนี้ ขาดคนขนาดนั้นเลยเหรอต้อง รอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี แค่เพียงคนเดียว เห็นสถานการณ์ในประเทศไทยของเราณขณะนี้ก็น่าเศร้านะฮะ น่าเศร้ายังไงคุณผู้ชมครับ หนึ่งมีการชุมนุม บ้านเมืองไม่อยู่ในสถานการณ์ที่มั่นคง มีการชุมนุมนอกสภา ในสภาก็ปั่นป่วน การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไปทางไหนยังไม่รู้ โควิด -19 ก็ล้อมประเทศอยู่ เศรษฐกิจก็หนักหนาสาหัส ผมเชื่อครับว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากอยู่ดีกินดีและอยากมีเศรษฐกิจที่ดีและมั่นคงและประเทศสงบสุข แต่ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ทั้งภายในสภาภายในครม.ภายนอกสภาการชุมนุมบนท้องถนนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประเทศไทยไม่มีความพร้อมเลยครับที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะมีปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดทาง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ทั้งหมดทั้งมวลจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวไม่ได้เพราะพลเอกประยุทธ์ ทำรัฐประหารและสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นนายก เป็นการเดิมพันของประเทศไทยที่มีนายกหลังการทำรัฐประหาร และอยู่ยาว และที่สำคัญมีอำนาจล้นฟ้าตอนมีมาตรา 44 ขนาดนั้น ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามีเวลามากขนาดนั้น มีอำนาจมากขนาดนั้น แต่นำพาประเทศไทยมาอยู่ในจุดนี้ บางคนอาจจะบอกว่าเพราะเราเจอโควิด -19 นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ถ้ามองสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควิดโดยเฉพาะ ถ้าข้ามไปที่เรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็ยังไม่เห็นเรื่องของการปฏิรูปอะไรเลย วันนี้จับตรงไหนดูตรงไหนการทำงานของพลเอกประยุทธ์ล้วนมีปัญหาทั้งนั้นนะครับ หรือว่าแท้ที่จริงแล้วปัญหา มันอยู่ที่ตัวของพลเอกประยุทธ์เองที่ต้องจัดการตัวเองประเทศชาติถึงจะหลุดพ้น จาก บ่วง ที่เต็มไปหมดณขณะนี้นะครับ